อื่นผู้อื่น บ่เป็นไทเฮาดิ
โอ้อยู่นี่เด้อมื้อนี้
อัน
เบิ่งครับ
อันยองปานีปาน
ที่การตัดยอดครับ
ี
ตัดยอดมันยอดมันเจียว บ้านเฮาล้วนๆเลยนี่
ขอขอขอหนุ่มนานครพนมนะ
นุ่ม
ขอหนุ่มเอาเวลาเขาเฮ็ดแล้ว
นุ่มนานครพนมใส่
ย่านติดเสียงลิขสิทธิ์เพิ่นเอาเพลงลงเอ๊ะดูทันนะ
ฮะ
ดูทันนะเบาก่อนจะไล่ดักนะเบาก่อนจะไล่ดักนะ
ฮะ เอาตัดมึงดูตัดดูตัดยอดมันเขาตัดแบบใด
ตัดแบบไหนมันไม่มีให้ตัดแล้ว
ตัดแบบเมาหรือบ่เมา
อืมมึงดู
มันไม่โดนหวยแล้วมันตัดไม่ได้แล้ว
เอาเอาแบบเมาให้มึงดูแบบเมาเฮ็ดเฮ็ดแบบใดดูนี่
เธอว่าไปเอาหนุ่มนานครพนม
นี่นะครับตัดยอดมัน
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่
มันไม่สวยแล้วมันรอบ
เกาหลีเนาะ
แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
สามแล้ว
นี่มัดเรียบร้อยครับ มัดนี่เท่าไรใหญ่นี่
หมื่นวอน
มันนี่หมื่นหนึ่งนี่นี่
โอ้หมื่นวันพี่น้องเอ้ย
หมื่นวอนหมื่นวอน
เงินบาทเฮาครับมึงดู
ว่าเป็นเงินไทยจากบาท
หมื่นวอน
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยห้าสองร้อยหกสิบ
มัดหนึ่งร้อยยอดเลยครับยอดร้อยยอด
เงินละห้าบาทเลย
มึงดูกันวิธีตัดโอ้สองใหญ่นี่วันมือใบไฟ แม่แบบใดงานเมาดี
เอาเฮ็ดไปงานเมางานเมาเฮ็ด
ฮะ
งานเหมาเนาะ
ไปงานเมา
แม
งั้นเหมาจ้า
่
งานเหมาได้นี่งานเหมา
ได้วันละเหมาเหมือนกันนะ
ก็จะประมาณนี้แหละยี่สิบต้นก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยยี่สิบต้นเนี่ย
ป๊าดมึงดูผู้
เนี่ยยี่สิบต้นเนี่ย
เออ กำหนึ่งยี่สิบต้นครับ ยี่สิบยอดยี่สิบยอดเนาะ
เนี่ย
ยี่สิบยอดบานเฮา ร้อยยอดหมื่นวอน สองร้อยกว่าบาทบานเฮาแม่ บานเฮาตัดรถวีทีมเขาป้านตัวนี้
ถ้าดึง
<laughs> แม่นบ่
ถ้าดึงแรงๆมันก็จะขึ้นประมาณนี้แหละ
แม่นบ่ <laughs> แม่ดึงแรงขึ้นพอดหัว
ถ้าดึงแรงๆก็จะขึ้นประมาณนี้แหละ
เขาพกเขาพอเขาเอาหัวมาวางสิเห็นบ่แม่
ถ้าดึงแรงๆก็ขึ้นประมาณนี้แหละ
แม่
ดึงแรงไม่ได้นะ
หัวมันเจียวบาดนี่
เดี๋ยวคนข้างหน้าจะเห็น
ดูพี่น้องเอ้ย
ขอแน่ขอเพลงเนี่ยจะเมาตะตัด
เป็นแบบใดผู้
มันสิเบิดเวลากว่านี้
ปาด มันตัดให้ยังนี่มันมือใบไฟบ่เดี๋ยวนี้ ปวดอ่ะปวดอ่ะแม่ มวนกุบเลยพี่น้อง เป็นแบบใดมึงมึงดู จวดจัดฟัดบึ้มตัวนี้
ถ้าดึงไม่ขึ้นถ้าตัดไม่ได้ก็ดึงมันเลยดึงมันอย่างนี้เลย ดึงมันขึ้นเลย แล้วถ้าแกนั่งอยู่ข้างหลังก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกัน
แม่แม่นบ่ โอ้ย
ถ้าตัดไม่ได้ก็ดึงมันอย่างนี้เลยเนี่ย และระวังเท่าแก่ก็แล้วกันนั่งอยู่ข้างหลังตัวใครตัวมัน ถ้าคลิปนี้ไม่แตกร้านน่ะให้มันรู้ไป
นี่แหละครับ
คนมาแตกเข้ากับแตก
วิธีการตัดยอดมัน
โอ้
บ่าวก่อนเจ้ามาเสียให้ข่อยเด้อค่าข่อยมาเขาส่งเจ้า บ่าวก่อน
อันนี้ช่องยังก่อนฝากช่องยังก่อน
ฝากช่องปานี้ปานี้เด้อจ้า
ป่านี่ป่านี่โอ้ป่านี่ครับ อีกช่องทางหนึ่งการรับชม ป่านี่ป่านี่
ดีเนาะ
แม่ชอบหยังแม่
ป่านี่ป่านี่แฟนเพจบ่
เนาะ
ปานีปานีแฟนเพจ
โอ้ จัดไปเลยครับ ดูผู้ ผู้ละมัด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  มัดละหมื่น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 แม
มันจะสองร้อยห่กสิบบ้านเท่าเนาะ
สองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบบาทเฮาแล้วตอนนี้เนาะ ว่าเรากำว่างไว้สิแล้วครับ เอาไว้พอกันชิปหน้า ชิปหน้าชิปเงานานๆนะครับเนาะ